พิมรี่พายโพสต์แล้วจบดราม่าโซลาร์เซลล์หมู่บ้านแม่เกิบกับเงินบริจาค 500,000 บาท เรื่องราวดราม่าเริ่มต้นหลังจากที่พิมรี่พายทุ่มเงินกว่า 500,000 บาทเพื่อทำโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าติดตั้งทีวีที่หมู่บ้านแม่เกิบตำบลนาเกียนอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้เด็กๆได้รู้จักความฝันเนื่องจากเด็กที่นี่ไม่มีความฝันเพราะมองภาพไม่ออกโดยทั้งหมู่บ้านไม่มีใครเรียนจบม.ต้น พวกเขาจินตนาการไม่ออกว่าถ้าเรียนต่อแล้วมันจะเป็นยังไงเรื่องราวนี้กลายเป็นไวรัลและชื่อของเธอก็ขึ้นทะยานอันดับหนึ่งใน Twitter เพียงข้ามคืน หลังจากนั้นก็มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าสำหรับโซลาร์เซลล์ที่เพื่อนใน Facebook ร่วมกันบริจาคไปในช่วงตุลาคมปี 63 ตอนนี้เด็กๆมีไฟฟ้าใช้แล้วนะ ขอบคุณแพทด้วยที่เป็นสะพานบุญและติดต่อหาโซลาร์เซลล์รวมถึงขึ้นไปดูแลเด็กๆมาหลายๆรอบโดยชาวเน็ตก็เริ่มตั้งคำถามว่าพิมรี่พายบริจาคเงินคนเดียวจริงตามที่พูดในคลิปหรือไม่ พิมรี่พายเป็นคนแรกที่ไปให้แสงสว่างที่หมู่บ้านแม่เกิบนี้จริงหรือไม่ เพราะดูว่าเหมือนจะมีเงินบริจาคช่วยเหลือเด็กๆที่นี่และติดตั้งโซลาร์เซลล์ก่อนหน้าที่พิมรี่พายจะไปแล้ว ซึ่งในคลิปพิมรี่พายไม่ได้พูดถึงกลุ่มบริจาคอีกกลุ่มเลย มันดูน่าเกลียดโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นนี้กันร้อนแรง บางคนว่าพิมรี่พายไม่ได้ดีจริงอย่างที่ได้รับการชื่นชมตอนแรก อีกฝั่งก็ไม่เห็นด้วยโต้กลับในคลิปพิมรี่พายบอกว่าบริจาค 500,000 ก็คือบริจาคไม่ได้พูดถึงคนอื่นเพราะไม่จำเป็นต้องพูดเนื่องจากเป็นช่อง YouTube ของพิมรี่พายซึ่งต่อมาเจ้าของโพสต์ดังกล่าวได้ชี้แจงว่าทางเรารวบรวมเงินบริจาคได้ 290,000 บาท พิมรี่พายบริจาคมาอีก 500,000 บาท เงินทั้งหมด 790,000 บาท โดยพิมรี่พายไม่ทราบว่ามีเงินบริจาคอยู่แล้ว 290,000 บาท ซึ่งทุกคนมีเจตนาจะให้เด็กบ้านแม่เกิบพัฒนาขึ้น ทุกคนมีเจตนาบริสุทธิ์ที่จะร่วมทำบุญ ด้านพิมรี่พายก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมกับแคปชั่นว่าคนทำบุญอะไม่มีใครคิดไม่ดีหรอกน้องเจ้าของโพสต์และพิมพ์ต่างมีเจตนาที่จะทำบุญด้วยใจทำบุญแล้วรับบุญกันทั่วหน้านะคะ กล่าวสาธุพร้อมกันแล้วแยกย้ายค่ะ สุขสันต์วันเด็กจุ๊บจุ๊บ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ